สวัสดีครับก็วันนี้เรามาอยู่กันที่เพจวีรชัยเภสัชอีกเช่นเคยนะครับก็วันนี้แอดมินมีสินค้าตัวใหม่นะครับเป็นตัวนี้เลยครับมานำเสนอกับคุณลูกค้านะครับตัวนี้จะเป็นทางด้านของเครื่องวัดอุณหภูมินะครับแบบมือกดนั่นเองนะครับนะนี่ตัวนี้จะเป็นตัว alphamed นะครับ infrared thermomete ตัวนี้จะเป็นตัวโมเดล ufr102 นะครับโอเคตัวนี้รับประกัน 1 ปีนะครับรับประกัน 1 ปีเต็มนะ ก็ภายในกล่องนะครับสิ่งที่จะให้มาก็จะมีทางด้านของคู่มือแบบนี้นะครับคู่มือก็จะเป็นภาษาอังกฤษล้วนเลยก็จะบอกถึงรายละเอียดต่างๆวิธีการใช้งานนะครับเปิดปิดยังไง วิธีเปลี่ยนโหมดต่างๆแล้วก็วิธีดูค่าแบตเตอรี่ต่างๆนะครับ ตัวนี้ถ้าเกิดแบตเตอรี่อ่อนจะไม่สามารถใช้งานได้นั่นเองนะครับ นี่ ภายในกล่องที่ให้มาก็จะมีถ่าน 3A นะครับ2ก้อนแถมมาด้วย นะครับแต่ตัวนี้เป็นตัวที่แอดมินทำการรีวิวนะครับตัวนี้ ตัวรีวิวก็จำหน่ายนะครับถ้าเกิดใครสนใจเนี่ยมีอยู่1เครื่องนะครับคือเครื่องตัวนี้เลยนะก็จะให้เป็นราคาพิเศษไปนะครับ วิธีการใส่ถ่านเปิดตรงนี้นะครับใส่ถ่าน 3A 2ก้อนทางด้านนี้ก็จะมีขั้วบวกลบนะครับบอกไว้อยู่แล้วนะ นี่ ตัวเครื่องก็จะเป็นตัวเครื่องสีขาวนี่ครับเล็กมากแค่นี้เองนะครับ ตรงนี้จะเป็นรูเซ็นเซอร์นะครับตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะของตัวเครื่องตัวนี้จะเป็นทางด้านของเปลี่ยนโหมดนะครับตัว S กดตรงนี้เพื่อเป็นการเปลี่ยนโหมด ตรงนี้จะเป็นเปลี่ยนโหมดทางด้านของเซลเซียสฟาเรนไฮต์นะครับ นะโอเคเริ่มเลยครับ เปิดมาก็จะมีส่วนประกอบต่างๆนะครับบอก ตรงนี้เปลี่ยนกดเพื่อเปลี่ยนโหมดเซลเซียสฟาเรนไฮต์เห็นไหมครับ ก็จะเปลี่ยนได้ละ ต่อมานะครับตรงนี้ก็จะเป็นทางด้านของโหมดบุคคล นะครับเราอยากเปลี่ยนโหมด เป็นโหมดอื่นแล้วก็กดตัว S ตรงนี้นะครับโอเคเดี๋ยวผมจะลองวัดอุณหภูมิก่อน นี่จะขึ้นประมาณนี้เลยนะครับ ผมกดตัว S 1 ครั้งตัวนี้จะเป็นวัดอุณหภูมิของวัตถุนะครับ ผมจะวัดเป็นทางด้านของอะไรดี คู่นะครับ ผมวัดเป็นตัวนี้แล้วกันนะครับ นี่ก็จะขึ้นแบบนี้นะครับถ้าเกิดผมจะเปลี่ยนเป็นวัดอุณหภูมินะครับผ่านทางช่องหูนะครับรูหูนั่นเอง ตรงนี้ถ้าคุณกดไปมันก็จะเลือกได้แค่2โหมดเท่านั้นให้คุณทำการเปิดฝาตรงนี้ออกครับ นี่เครื่องก็จะขึ้นเป็นรูปหูอย่างนี้นะครับให้คุณทำการยิงได้เลยครับผม ทำการกดวัดไป นี่ครับเครื่องก็จะขึ้นแบบนี้ ถ้าเกิดอุณหภูมินะครับมันขึ้นเกิน75องศามันจะมีเสียงแจ้งเตือนนะครับรัวเลยดังติ๊ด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 นะนี้นะครับรัวเลยนะ เมื่อคุณนะครับใส่ทางด้านของกรอบตรงนี้ใส่ปิด กลับไปนะครับ ก็จะเป็น2โหมดนี้เหมือนเดิมนะครับนี่ ทิ้งไว้สักครู่นะครับ ประมาณ 1 นาทีเครื่องก็จะตัดการทำงานแล้วก็จะดับเองอัตโนมัตินะครับ โอเคครับผมถ้าเกิดใครสนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อ inbox Fanpage เข้ามาได้นะครับผม หรือไม่ก็ทางด้านของเบอร์โทรนะครับ ติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์โทร 038671423 นะครับ หรือว่าจะเป็นทาง Line Official นะครับ พิมพ์คำว่า @วีรชัยแคร์เข้ามาได้เลยนะครับผมนะสินค้าตัวนี้ก็มีจำหน่ายอยู่นะครับ ราคาอยู่ที่ 890 บาทเท่านั้นนะครับ แต่สำหรับเครื่องรีวิวนะครับเครื่องตัวนี้จะลดราคาพิเศษนะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ผมมีแค่1เครื่องเท่านั้นนะครับ เครื่องรีวิวครับ ก็วันนี้ขอจบกันแต่เพียงเท่านี้นะครับผมครับ สวัสดีครับ